หูยดีก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอบคุณนะคะอาม่า ว่าแต่นับไปนับมาทำไมมันไม่ถึงหกล้านสักที อ๋อโดนหักค่าอากรสแตมป์เอาไว้สามหมื่นบาท แต่ก็ยังโอเคว่ะ ไปช้อปปิ้งดีกว่า นั่นลือจะไปไหน ก็เอาเงินไปช้อปปิ้งนะสิคะอาม่า ชอบก็จัดประหยัดทำไม ไม่เงกสิ อุ้ย ลือมีหนี้บ้านรถบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลไหม มีค่ะ งั้นลือก็ต้องรีบโปะหนี้ก่อนเลย ยิ่งไอ้หนี้บัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยยิ่งต้องรีบโปะเพราะดอกมันแพง อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ งั้นหนูไปได้หรือยัง ยังยังไม่หมด ถ้าเงินยังเหลือนะ หรือก็ต้องแบ่งเงินเก็บเอาไว้สักประมาณ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนเผื่อลือตกงานไง แล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินไว้ทำประกันสุขภาพด้วยล่ะเผื่อเจ็บป่วยขึ้นมา แล้วสุดท้ายนะ ก็อย่าลืมเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปลงทุนต่อยอด เพื่อให้เงินน่ะมันงอกเงยทันลือเกษียณไงอ้อแต่อย่าลืมที่หาอัตราผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อด้วยล่ะ หูอาม่ารู้ได้ไงเนี่ยเก่งจัง ก็อ้วไปแอบอ่านหนังสือหลักสูตรวางแผนการเงิน CFP ของลือมายังไงล่ะ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ลูกกอล์ฟจอมวางแผนด้วยนะคะ